สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับฟิล์มในมุมมองทองคำวันนี้นะคะ สวัสดีวันพุธที่ 18 มกราคมนะคะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะเมื่อวานมีใครได้เทรดตามสัญญาณเทรดใน Telegram บ้างนะคะ TP กันไปสวยๆเลยนะคะ ก็ราคาเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะยังมาไม่ถึงจุดที่เรารอ buy นะคะ แต่ราคาเนี่ยเกิด action ขึ้นมาก่อน แล้วก็สร้าง pattern ใหม่ สร้าง demand ใหม่ขึ้นมาทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ buy ได้ในเมื่อวานนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยพอเรา buy ขึ้นไปแล้วเนี่ยราคามันยังติดแนวต้านอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ดูไลฟ์เมื่อวานนะคะไลฟ์หน้าเพจตอน 2 ทุ่มครึ่งเมื่อวานนะคะฟิล์มก็มาอัปเดตแผนทองให้กับทุกคนนะคะ ก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยขึ้นไปแล้วยังติดแนวต้านอยู่นะคะ ไม่สามารถที่จะกลับขึ้นไปยืนเหนือแนวต้านได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยปรับตัวลงมาอีกในตอนนี้นั่นเองนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าโซน demand เนี่ยโซนแรกเนี่ยถูกทำลายไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วตอนนี้ราคากำลังเข้ามาทดสอบ demand zone ที่ 2 อยู่นะคะ ซึ่งโซนนี้เป็นโซนที่สำคัญมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าโซนนี้นะคะ โดนทะลุลงไปได้นะคะ บอกเลยว่ามีโอกาสที่จะย่ออีกเยอะเลยนะคะ ทีนี้เราจะเทรดยังไงดีนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกราฟกันค่ะ เอาละค่ะทุกคนมาดูกราฟกันนะคะ คือตรงนี้นะคะเป็นกราฟของ time frame 1 ชั่วโมงนะคะ ทุกคนซึ่งอย่างที่ฟิล์มบอกทุกคนแหละว่า demand แรกเนี่ยนะคะมีความเสี่ยงมากถ้าเกิดว่าเราจะเข้า buy อีกนะคะ เพราะราคาเนี่ยถูกทดสอบไปแล้วนะคะ หลายรอบ ถ้าเกิดว่ากลับลงมาอีกเนี่ยมีโอกาสที่จะทะลุไปได้ก็เลยไม่มีมุมมองให้ทุกคนเทรด buy ในชุดนี้นะคะ แล้วก็แผนหลักของฟิล์มเมื่อวานเนี่ยก็คือให้ทุกคนนะคะรอ pattern ในการ sell และก็ระวังหน้าเทรด buy เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยนะคะเมื่อ 2 วันที่แล้วเนี่ยนะคะ time frame day เนี่ยปิดแท่งเป็นสีแดงนะคะ เป็นลักษณะหนึ่งนะคะของแท่งเทียนกลับตัวนั่นเองนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยนะคะเราจะเห็นว่านะคะราคาเนี่ยก็ทะลุลงมาทะลุ demand ลงมาได้นะคะ แต่เมื่อวานเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยยังลงไม่ถึง demand เห็นไหมชุดนี้นะคะ ราคาเด้งไปก่อนนะคะ ยังลงไม่ถึงชุดที่เรารอจุดนี้เลยนะคะ ยังไม่ถึง 1,900 ด้วยซ้ำนะคะ เมื่อวานเด้งไปก่อนนะคะ แล้วก็สร้าง pattern ให้เราเห็นนะคะ เป็น QM buy นั่นเองนะคะ ก็เทรนใน time frame 4 ชั่วโมงนะคะ ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะคะ ราคาเนี่ยกลับมาสร้าง pattern ที่เราสามารถ buy ได้นะคะ เราก็เลยนี่ buy ชุดนี้นะคะ แถวแถว1907 1908 นะคะ ที่มีสัญญาณเทรดนะคะ ส่งให้ใน Telegram นะคะ แล้วเราก็ TP กันไปนะคะ ประมาณ 700 ประมาณ 600 700 จุดนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ยินดีกับกำไรของทุกคนด้วยนะคะ ทีนี้นะคะทำไมเราถึงไม่ follow buy ต่อทั้งที่ราคาเนี่ยมันปรับตัวขึ้นมาแล้วก็มีสัญญาณของเป็นลักษณะของ QM buy ถูกต้องไหมคะสำคัญมันอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน คือตอนที่มันขึ้นมาเนี่ยนะคะ มันยังติดแนวต้านอยู่ค่ะ ทุกคนมองแนวต้านออกไหม นี่แนวนี้เลยนะคะ เวลาดูแนวรับแนวต้านเนี่ยให้ทุกคนดูว่ามันมีการมาทดสอบอย่างเงี้ยหลายรอบแล้วหรือยัง เราก็จะเห็นว่าอดีตเนี่ยเคยเป็นแนวรับมาก่อนแล้วราคาเนี่ยทะลุลงมาได้เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นแนวต้านนี่ ตรงนี้ก็ต้านอยู่นะคะ กลับตัวขึ้นมาอีกก็ยังต้านอยู่นะคะ ต่อให้ไส้เทียนเนี่ยมันจะแทงขึ้นไปสูงขนาดไหนนะคะ แต่ถ้าปิดแท่งแล้วมันปิดอยู่ใต้แนวต้านแบบนี้นะคะ ก็ ยังไม่สามารถที่จะ follow buy ได้ต่อนะคะ มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลงนั่นเองนะคะ แล้วราคาเนี่ยก็ลงจริงๆนะคะ ชุดนี้เนี่ยจริงๆมี QM ฝั่ง sell ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้เทรด sell มานะคะ ก็น่าจะกำไรสวยๆเลยนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ ราคาปรับตัวลงมาแล้วนะคะ demand แรกถูกทำลายไปแล้วนะคะกำลังจะมาทดสอบที่ demand นี้นั่นเองนะคะ จริงๆมาถึงแล้วแหละทุกคน แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยอาจารย์ซิ่งมีแผนให้กับทุกคนด้วยใกล้ TP แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ไม้มานี่คือแบบปลายไส้นะคะ สวยมากนะคะ คือมีแรงซื้อเข้ามาแล้วตรงนี้นะคะ มีการ confirm สัญญาณเมื่อกี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครได้ buy มานะคะ ก็กำไรอีกแล้วนะคะ สวยๆเลยนะคะ ทีนี้ โอ้โห TP แล้วนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นมานะคะ มีจุดไหนบ้างนะคะ ที่ราคามีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงนะคะ แน่นอนจุดแรกนะคะ ก็ต้องแถวๆนี้นะคะ ที่ราคาเนี่ย สร้าง ชุดนี้เอาไว้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์ขอขยับตรงนี้นะคะ มาเป็นราคานัยยะนะคะ 1910 เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวต้านหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าราคาเด้ง demand นี้นะทุกคน แล้วไม่สามารถที่จะทะลุ swing high นี้ไปได้นะคะ ไม่สามารถที่จะกลับขึ้นไปยืนเหนือแนวรับ 1910 ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ มันก็จะทุบต่อ โอเค ก็จะเป็นภาพนี้สำคัญนะ 1910 วันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าราคาทะลุขึ้นไปได้ ยืนได้ มันจะมีโอกาสที่จะไปต่อ และมีโอกาสที่จะขึ้นต่อตามเทรนด์เดิม ก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะขึ้นทำ new high อีก 1 รอบนั่นเองนะคะ แต่ถ้าชนะไม่ได้นะคะ ยืนเหนือไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราหาจังหวะในการเทรด sell กัน ซึ่งฟิล์มเล็งเอาไว้แถวๆนี้แหละ แถวๆ 1910 นี่แหละทุกคนนะคะ เป็นจุดที่น่าสนใจมากนะคะ เป็นแนวต้านที่แข็งแรงทีเดียวนะคะ ถ้ามันมีการ confirm นะคะ เดี๋ยวเราจะเทรด sell โอเค ก็มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลงนะคะ แล้วถ้าลงอีกรอบนึงแน่นอนชุดนี้นะคะ ถูก test มาแล้วหลายรอบนะคะ ลงมาอีกรอบนึงฟิล์มมองว่าชุดนี้จะไม่น่า buy แล้วนะคะ มีโอกาสที่ราคาจะทะลุลงไปได้นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าทะลุลงไปนะคะ ก็จะไปหา demand ใน time frame day เลยนะ ทุกคนจำได้ไหมที่เราตีกรอบกันเอาไว้นะคะ demand ใน time frame day นี่เลยนะคะ ย่อได้อีกเยอะนะคะ เป้าหมายเนี่ยใน time frame day นะคะ อยู่ที่ 18 เดี๋ยวนะ ขอเช็คก่อน 1880 อะ1880 นะคะ เป็นเป้าหมายใน time frame day นะคะ มีโอกาสที่ราคาจะย่อมาถึงนั่นเองนะคะ รวมถึงแท่งเทียนใน time frame day เมื่อวานปิดแดงด้วยนะคะ เหมือนเป็นการ confirm ทุกคนจำได้เนาะที่ฟิล์มบอกทุกคนว่าให้เรารอดูว่าแท่งเทียนเมื่อวานเนี่ยจะปิดยังไง ถ้าเกิดว่าปิดแดง โอ้โห ชุดนี้เนี่ยจะกลายเป็นลักษณะของแท่งเทียนกลับตัวแบบครบสมบูรณ์ครบองค์นะคะ ครบ 3 แท่งนะคะ confirm เรียบร้อยนะคะ ก็มีโอกาสที่ราคาจะย่อต่อนั่นเอง และเช้านี้ราคาก็ย่อลงมาแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เนาะก็เป้าหมายนะคะ 1880 นะคะ มีโอกาสที่ราคาจะย่อมาได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้ไม่สามารถที่จะทะลุนะคะ 1910 ขึ้นไปได้อีกนะคะ ก็เดี๋ยวเราหาจังหวะในการเทรด sell กันนะคะ ส่วนแผน buy เนี่ยตอนนี้ action ไปแล้วนะคะ แล้วก็ TP กันไปแล้วด้วยนะคะ ก็ยังไม่มีแผน buy ต่อนะคะ เดี๋ยวพิมพ์ขอดูก่อนใน time frame ที่เล็กลง ใน time frame 15 นาทีเนี่ย ตอนนี้นะคะ คือราคากำลังจะเข้ามาที่แนวต้านนี้ เอาจริงนะ ถ้าเกิดว่าแรงขายเยอะมากๆเนี่ย ราคาอาจจะขึ้นไม่ถึง 1910 นะทุกคน มันมีแนวต้านตรงนี้อยู่ นะคะ มันมีแนวต้านตรงนี้อยู่ ราคาอาจจะมาแค่มา test ตรงเนี้ย แล้วก็ปรับตัวลงเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อ่ะให้เป็นแผน sell อีกแผนหนึ่งแล้วกันนะคะ แต่แผนเนี้ยมันค่อนข้างใกล้มากนะคะ แล้วก็ต้องรอ confirm ก่อนนะคะ เพราะว่า supply ตรงเนี้ยไม่ได้สวยนะคะ จริงๆตรงนี้ไม่ได้เป็น supply นะคะ มันเป็นสวิงเฉยๆนะคะ ที่ราคาเนี่ยทำเอาไว้นะคะ แต่ว่ามีแนวต้านอยู่แหละ เดี๋ยวขอเช็คสัญญาณ confirm ก่อนนะคะ ว่าแถวแถว1905 เนี่ยเทรด sell ได้ไหม ถ้าเทรด sell ได้มีแรงขายนะคะ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีแรงขายนะคะ ก็อาจจะไปเจอกันอีกทีนึงแถวแถว1910 แล้วค่อยหาจังหวะในการเทรด sell นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกๆ จุดที่ฟิล์มให้นะคะ ต้องมีเทคนิครองรับนะคะว่าเฮ้ย sell ได้หรือยัง buy ได้หรือยังนะคะ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาแล้วแบบเฮ้ยไม่มีการ confirm อะไรเลยนะคะ ก็อาจจะขึ้นต่อตามเทรนด์ก็ได้นั่นเองนะคะ โอเค และนี่ก็เป็นแผนทองในวันนี้นะคะ สรุปอีกทีนึงแล้วกันนะคะ วันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะให้น้ำหนักกับฝั่ง sell มากกว่านะทุกคน คือเทรนน่ะยังคงเป็นขาขึ้นแหละใน 4 ชั่วโมงเองก็ตามนะคะ ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่ แต่แท่งเทียนใน time frame day เนี่ยปิด confirm มานะคะ ว่าเป็นลักษณะของแท่งเทียนกลับตัว ซึ่ง time frame day เนี่ยมีโอกาสที่จะลงถึง 1880 เป็นเป้าใน time frame day ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะต้องระมัดระวังทั้ง 2 หน้าเลยนะคะ ในตอนนี้ทั้งฝั่ง sell ก็ยังคงสวนเทรนใน time frame ใหญ่อยู่ ฝั่ง buy นะคะก็ไม่มีโซนที่แข็งแรงแล้วนะคะ รวมถึง day เนี่ยค่อนข้างที่จะงุ้มตัวลงมาแล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนนะคะเทรดด้วยความระมัดระวังและกันค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะสนใจที่จะเข้าห้อง confirm สัญญาณเทรด Telegram กับพวกเรานะคะ ก็สามารถที่จะทักแอดมินไปได้เลยนะคะ ก็เพียงแค่มีพอร์ตนะคะกับโบรกเกอร์ XTB นะคะ แล้วก็มียอดฝากนะคะฟิล์มไม่แน่ใจว่าตอนนี้เท่าไหร่นะคะ น่าจะ 500 เหรียญนะ ก็คือเปิดพอร์ตนะคะเทรดกับโบรกเกอร์ XTB นะคะ แล้วก็มียอดฝาก 500 เหรียญนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามารับสัญญาณเทรดจากพวกเราได้เลยนะคะ ทีนี้เนี่ยห้อง confirm สัญญาณเทรด Telegram เนี่ยไม่ใช่ห้อง Signal นะคะ คือจุดประสงค์ของห้องนี้คือมาเพื่อ confirm เท่านั้น เวลาที่ทุกคนเข้าเทรดเนี่ยอยากให้ทุกคนมาดูคลิปของฟิล์มก่อนอย่างเงี้ยนะคะ มาดูว่าเฮ้ยมุมมองวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วเฮ้ยพอราคาเข้ามาในโซน ถ้ามันเกิดเทรดได้ ถ้ามันมีแรงนะคะ ถ้ามันมีแรงซื้อแรงขาย หรือว่ามัน confirm ว่าเฮ้ยมันจะกลับตัวแบบนี้นะคะ เราก็จะส่ง confirm ไปให้ว่าโซนนี้ใช้ได้นะ ราคาเข้าเท่าไหร่ SLTP เท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ เน้นเป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ไม่อยากให้แบบเฮ้ยส่งซิกอย่างเดียว แต่ทุกคนไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเข้าตรงนี้นะคะ ถ้าทำแบบนั้นน่ะมันเหมือนเอามีดไปแทงทุกคน <laughs> คือแบบว่ามันเป็นดาบสองคมนะคะ คือถ้าเกิดว่าแผนนั้นมัน win ก็ดีถูกต้องไหมได้เงิน แต่ถ้าเกิดว่าแผนนั้นมัน loss อะค่ะ ทุกคนนอกจากจะไม่ได้เรียนรู้แล้วนะคะ ยังจะเสียเงินอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันมากกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจ ห้อง Telegram ห้องนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทักแอดมินไปได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปนี้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟิล์มด้วยนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะ คลิปสาระดีๆนะคะ รวมถึงรายการอื่นๆของ Bravo Trade Academy ด้วยนะคะ เรามีไลฟ์ที่หน้าเพจ Facebook นะคะ ทุกวันนะคะ เรามี TikTok ด้วยนะคะ แล้วเราก็กำลังทำนะคะ รายการใหม่อีก 2 รายการนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ลง EP แรกกันไปแล้วนะคะ ทั้ง Debate Trader แล้วก็ Trader Talk นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ